สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังหรือว่ารับชมช่องของบ่าวเพชรเนาะ มื้อนี้บ่าวเพชรผ่านมาสวนพี่น้องเอ้ย เห็นหมากอันนี้พี่น้อง หมากอันนี้บ่ฮู้ว่าบ้านเฮามีหรือบ่เด้อ หมากที่ว่าเขาเอิ้นหมากอีสังก็ มันสิเป็นนวลหวานๆ เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่าวเพชรถามเจ้าของเขาเมื่อกี้นี่ เขาบอกว่าเขาบ่กิน <laughs> มันหลาย มันหลายโพดนะ เขาบ่กินนะพี่น้องเนาะ อยู่ทางในมันก็เต็มเลยเห็นบ่ เขาบ่กิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ คันมันยาวหลายเขาก็ตัดถิ่ม เห็นบ่พี่น้อง นี่ เขาตัดถิ่ม เห็นบ่พี่น้องนี่ ตัดถิ่มหมดเนาะ นี่ เขาบอกว่าเก็บไปโลด เขาบอกว่า มันสิเป็นเนื้อ มันสิเป็น เดี๋ยวว่าเป็นสิอันนั้น อิหยังก็สิกัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันสิหวานเด้อ มันสิหวาน มันมีในอันหนึ่ง เห็นบ่ มันสิหวาน บ่าวเพชรก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอีสังเด้อ บ้านเฮา แต่ว่ามันหวานพี่น้อง หวานก็บ่แม่นหวานปานใดดอก หวานส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ เต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเพชรบ่ฮู้ว่าหมากอีหยังเขาเอิ้นเด้อ บ้านเฮาเด้อ คันไผฮู้จักก็เขียนคอมเมนต์มาให้บ่าวเพชร ทั้งใส่เขียนทางกล้องมา ให้บ่าวเพชรฮู้จักนำแหน่ แต่บ่าวเพชรไปเที่ยวเมืองลาวเมืองไทยนี่บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นหมากจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ มันก็บ่หวานปานใด หวานส่ำใดส่ำหนึ่ง แต่ว่าเมียบ่าวเพชรก็บ่กิน ก็บ่าวเพชรก็เลยบ่สู้เก็บไป สอง สาม สี่ ห้าต้น ห้าต้นเต็มหมด มันจะออกหวานๆ ส้มๆ หน้อยหนึ่ง แต่ว่าหวานหลายกว่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เยอรมันก็เอิ้นหมาก Pflaumen แต่ว่าอยู่บ้านเฮาให้เพชร บ่าวเพชรบ่ฮู้เด้อ หลายแต่พี่น้อง ยื้อเอาก็ได้เถอะ ยื้อเอาก็เถิงเด้อ คันมันบ่กินนะพี่น้อง คันบ่มีไผกินนะ มันก็หล่น เห็นบ่พี่น้อง หล่นถิ่มตามนี้เนาะ หล่นถิ่มตามนี้ บ่าวเพชรมาสวนมื้อนี้ สวนของบ่าวเพชรพุ้นอยู่ลุ่มพุ้น ทางข้างพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องนั้นนะ เบื้องนั้น ทางข้างนั้น แต่อันนี้บ่าวเพชรขี่ผ่านมาเห็นก็เลยถามเขา เขากำลังสิเมือก็ได้เจอ เขาก็ออกจากสวนเมื่อกี้นี่ บ่าวเพชรก็ได้ถามเขา เอ้า เจ้าบ่กินบ่ ว่าซั่น เขาก็ว่าบ่ บ่กินว่ะ อีกอย่างหนึ่งเขาคือหลายโพด เห็นบ่ เต็มเลยอยู่ เต็มเลย เขาเอิ้นหมาก Pflaumen บ้านเฮาก็เอิ้น เยอรมันเขาเอิ้นหมาก Pflaumen กินก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่หวานปานใด สีเปรี้ยวๆ ส้มๆ หน่อยหนึ่ง ออกส้มๆ หน่อยหนึ่ง นี่เด้ เต็มเลยเนี่ย เยอะกระเทิงเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้อันนั้นเด้ บ่ได้สูงเด้ เต็มเลยเนาะ มีแต่หมากอันนี้พี่น้อง <laughs> เห็นว่าเขาตัดถิ่ม เห็นบ่ เพิ่น เต็มหมด อยู่ในตลาดเขาก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ ขายก็บ่ได้ถืกเด้ ขายก็บ่ได้ถืกเด้อ โอเค บ่าวเพชรกินสี่ห้าหน่วยแล้วพอแล้ว ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งว่าหมากอีหยังเด้อ บ้านเฮาสิมีหรือบ่ บ้านเฮามันสิมีหรือบ่เด้อ หมากอันนี้เด้อ มันก็เกิด มันก็ป่งได้แต่เดือน 8 นี่แหละพี่น้อง ท้ายเดือน 8 เริ่มต้นเดือน 9 เนี่ยเขากินได้ คำว่าสุกหลายก็คือว่ามันผ่านไปมันก็หล่นเด้พี่น้อง เห็นบ่ มันหล่น หล่นเนาะพี่น้องเนาะ สวนเขา บ่าวเพชรก็บ่ฮู้จักเขาดอก แต่ว่าเห็นมันหลายอยู่ในนี่ก็เลยอันนั้น ก็เลยอีหยังก็ได้แวะถามเขาเนาะ เขาก็ได้อันนั้น ทางในเป็นสวนเขา เบิ่งครับ ทางในก็มีเต็มเลยพี่น้อง พุ้น เมื่อก่อนนี่ต้นอันนั้น ในสวนบ่าวเพชรก็มีต้นหนึ่ง แต่ว่าบ่าวเพชรมันอยู่กลางสวนเลย แล้วก็บ่าวเพชรอันปลูกเฮือนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเฮือนตัวนั้น บ่าวเพชรก็เลยตัดถิ่ม อันนี้ก็สวนหมู่นี่ รู้จักกัน โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเด้อ บาย สวนอีกเนาะพี่น้องเนาะ พอไปผ่านมาบ่าวเพชรสิเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นบ่ หมากแอปเปิ้ลเห็นบ่พี่น้อง เขาบ่กิน เขาให้มันเหี่ยหล่นเต็มเลย เห็นบ่ หมากแอปเปิ้ลเต็มเลย เขาหล่น แต่มันเห็น เห็นบ่ หมากแอปเปิ้ลเห็นบ่ เขาบ่กิน นี่สวนใกล้เคียงกันหมดเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง เขาคุยกันได้ คนอยู่ในสวนแถวนี้เขาคุยกันได้ นี่เห็นบ่พี่น้อง หมากแอปเปิ้ลเห็นบ่ หล่นเต็มเลยเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หมากแอปเปิ้ล หั่น บ่าวเพชรบ่อยากลงรถเด้อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เด้อ เห็นบ่ ต้นบักใหญ่ เขาบ่กิน ปล่อยให้ถิ่มซื่อๆ ปล่อยให้เน่าถิ่ม ให้แมงไม้กิน เห็นบ่ แต่ต้นงามๆ เห็นบ่พี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆ เห็นบ่ หั่น ตกลงมากับแมงไม้มาเจาะหมด อยู่ในสวน แต่ต้นไม้ในสวนเขา มันหลายโพดนะพี่น้อง มันหลายโพด เขาเลยบ่กินเนาะ กินบ่หมดนั่นแหละ นี่ก็ของป่า เห็นบ่พี่น้อง ต้นบ่มี ก็อยู่ในสวนอยู่ แต่ว่าบ่มีเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ต้นจังซี่นี่ บ่าวเพชรก็เคยย่างมาแล้วก็มาซีมเบิ่ง ลางหน่วยก็หวานหวาน ลางหน่วยก็ส้มๆ หวานๆ นี่แหละ สวนที่ว่าอ้อมแอ้ม บ่อนสวนบ่าวเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้เขาก็ปลูกหมากข้าวโพด เห็นบ่ เต็มเลย ปลูกหมากข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันมีหลายแนว หลายหมากไม้ หลายชนิดอยู่ได๋ ที่ว่าอันธรรมชาติให้มาเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนเฮาบ่แสวงหา ลางคนเขาก็บ่กิน ลางคนก็ไปซื้อเอา มันสะดวก